น่าจะ โดนมั้งเนี่ย โดนหรือเปล่าวะไม่ดึงเลย โดนมั้งเนี่ยเอ้าโดนนี่หว่า โดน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 อุ้ย ดูอาจารย์เขาทำ <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่มีของเล่นใหม่มา เป็นพานท้ายนะฮะผมสั่งมาเพื่อที่จะ เอามาติดกับรางแล้วก็ติดเรดดอทเนาะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ทำนะนั่งพุงยุ้ยอยู่นั่น คนอะไรไม่รู้
ตอนนี้กำลัง
ตัวแดงเป็นแตงโมเลย
ดำ
<laughs> นี่ฮะเดี๋ยวเราแกะดูกันไป
ไปแกะดู
แกะดูนี่
เดี๋ยวขอทำความสะอาดร่างกายก่อนจะไปประชุมอำเภอ
มันต้องอาบน้ำเลยนั่นแหละปลาตายเป็นคลองแล้วถ้าลงคลองแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะดูกันครับเดี๋ยว แกะตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า นี่สว่างสว่างนี่แหละ เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าเป็นงานของใครนะครับ เราแกะดูก่อนดีกว่าเนาะ นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าสั่งมาจากไหน
ฮะ
แกะมาดูแกะมาดูเร็วควับนี่
เอา
มาแล้วนะครับ
โอ้โห
นี่
โอ้โห
เฮ้ยสวยนะเนี่ยพี่
เอาถึงให้ตาหน่อยให้ตาหน่อย
ดึงหน่อยดึงหน่อยเร็วดึงหน่อยดึงหน่อย เร็วเป็นยังไง หน้าตาสวยปะ
แต่ก็ดูจากโครงสร้างแล้วก็ไม่น่าจะพลาด
โอเคเนาะ นี่ครับจับโชว์หน่อยพี่
คนอะไร มองทำไม
สวยงาม เป็นท้ายไม้สักนะครับอ่ะทีนี้ บอกงานได้แล้วเจ้าของก็คือของน้าโอนะครับ
โอเคเดี๋ยวว่า
ก็ชื่อเฟซคือโอเคเด็กบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวผมลงมาให้แล้วเนาะสนใจนะครับก็ไปติดต่อสั่งทำกันได้นี่
สำเร็จรูปเลยก็มี
สวยสำเร็จรูปเลยก็มีนะแต่ผมสั่งท้ายมาอย่างเดียวให้อาจารย์เขาทำให้
เกลียดอยู่แล้ว
<laughs> เอาแล้วขี้เกียจแล้ว โอเคครับ ไปมันหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวดูกันตัดภาพไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะฮะ ไปโลด ผมว่าปิดเครื่องเจียร์ โอเคเงียบเงียบเงียบหูลงมาหน่อย
ล็ อตนี้
อ่ะ
ครับผมล็อตนี้ของน้าเอกเขา
ล็อตนี้ของใคร
ของน้าเอกคนบนดอย
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
พร้อมที่จะสั่งกันได้ยังครับรีบๆเด้อของหมดนะฮะ ต้องรีบสั่งก่อน
ต้องรีบสั่งก่อน
นี่อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปืนผม
นี่
เรดดอท
เรดดอทกล่อง
พานท้ายเป็นของโอเคเด็กบ้านใหม่นะโอนะฮะ
น้าโอเด็กบ้านใหม่
แล้วก็งานประกอบเป็นของอาจารย์เมฆเนาะ
ครับ
ชุดบนเป็นของแนน
น้าแนนกันนิกา
นี่อันนี้
ของค่าย F9
นี่พระเอกก็คือเป็นเรดดอทตัวนี้นะครับ ติด กำคอ
คือ
สวยงาม
พยายามจะแปลงให้มัน เข้ารูปสวยๆ ไม่ให้มันเปิดเลอะเทอะ
ก็มีนะหลายคนถามมาว่า ติดกับกำคอได้ไหมนะครับ
ติดยังไง
ติดยังไงก็ติดอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายเป็นรอบๆอีกทีหนึ่งอ่ะนี่มาดูนะครับ ปุ่มบนนี่คือยกนะครับสูงต่ำเนาะปุ่มข้างคือซ้ายขวานะครับ นี่ผมจะล่อด้วยยาง14 มิลรูเล็กนะครับ เส้นเดียวนี่แหละนะครับตัด18นะฮะ จะลองทดสอบกันก่อนเนาะไปครับเดี๋ยวไปทดสอบกันนี่เดี๋ยว กินข้าวก่อนมาทำปืนบ้านนี้ก็ต้องได้กินข้าวด้วยนะฮะนี่ อันนี้ต้มจืดนะครับอันนี้ผัดกะเพราแล้วนี่ก็ผัดกะเพราแล้วก็ต้มจืดนะฮะทั้งหมด4อย่างครับกับข้าว อ๋อนี่ไข่ดาว
ขาย อ่าฮะขายท้องฟ้า
<laughs> ไปครับ
ซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้อัพขึ้นบนนะเดี๋ยวเราจะไปยิงเทียบศูนย์กันตรงนู้น อันนี้คือนัดแรกที่เราจะเทียบศูนย์นะครับ
นัดแรกครับ
อันนี้ เทียบศูนย์
กำคอเนาะ
กำคอ
มาลองดูกัน
ครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่
14 มิลรูเล็กนะครับยางระยะประมาณสัก 7-8 เมตรเอง
ใน 7-8 เมตรฮะเทียบศูนย์เฉยๆครับ เราจะมาลองลูกแรกกันเลยครับ หน้าบัดนาว เอาแบบตาม ความเคยชินของคนยิงนะฮะ
เล็งตรงๆเลยนะเห็นไหม
ตอนนี้ ลง ล่างกินซ้ายนิดนึงครับลงล่างไป3 นิ้ว
เรื่องตั้งละ
ลงล่างไป3นิ้วนะฮะ
อุ้ยลงล่างไปเยอะเลย
3 นิ้ว กินซ้ายมา1 นิ้วฮะ โดยประมาณ โอเคนะฮะเดี๋ยว เราจะเล็งใหม่แล้วเราจะปรับศูนย์เข้าที่
อธิบาย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนวิธีตั้งนะครับผมเล็งตรงนี้เนาะ ลูกดอกเข้าตรงนี้นะครับวิธีการตั้งเราต้องบิดมาหน่อยหนึ่งทางนี้แล้วก็บิดลงนะครับ ให้เข้าตรงนี้ โอเคนะครับ นะ
ครับ
หาให้มันคงแล้ว
ทีนี้เอาฐานมาใหม่แล้วมั่นคงแล้วหลังจากที่ปรับระยะแล้ว ปรับระยะใหม่ ปรับศูนย์ใหม่ ตะกี้ลงล่างไปนะฮะ นายเอกจะ
วางฐานยิงเลยดีกว่า
นั่ง วางฐานยิงเพื่อเอาความชัวร์ ไม่รู้ว่าจะโดนแล้วไม่โดนนะต้องดูเอาเองนะเพราะว่านายเอกฝีมือแกอ่อนมาก เป็นไง ทีนี้ พี่น้องครับ
เป๊ะเลย
ดูครับ
เป๊ะเลย
ดู เอาเอียงหน่อยนะเอากล้องมันเอียงนี่นะฮะ
พอดีตรงละทีนี้แล้วก็ ตรงไหมถือว่าตรงพอดีแหละได้อยู่
ลงละพอดีแหละ ดีเลย แจ๋วเลยไง
โอเค ครับ
โอเคโอเค
เรียบร้อยได้แล้วนะฮะตอนนี้ได้ศูนย์แล้วเนาะ
นะฮะ
ล็อกเลยทีนี้ครับ
ล็อกศูนย์ไว้เลยครับ
สวยงาม
โอเคโอ้
ไป
แกม
ทีนี้ เราก็ไปออกหมาย
เก็บลูกดอก
หลังสรรค์โดยอาจารย์เมฆนะครับนี่
โอเค
งานอะไรที่ไม่เคยทำบังคับแกทำได้หมดฮะ
<laughs>
ไปครับออกหมายกันไป ไม่ได้มานานแล้วนะพรุ่งนี้นะลองดูสักแป๊บนะครับ นู่นจุดผูกเป หาตำแหน่งผูกกันหน่อย ไปครับ ลุยลุยลุย สักแป๊บหนึ่งเผื่อเจอตัวนะ แขวนยังไงวะเนี่ย ไปลุยโลด เอาละครับลองดูสักแป๊บหนึ่งเนาะ หมายเดิมแต่นานมากแล้วไม่ได้มาเนี่ย เผื่อจะได้เปิดตาหมายนี้นะ โอ้14 มิลรูเล็กตัด18นะครับ น่าจะโดนมั้งเนี่ย โดนหรือเปล่าวะไม่ดึงเลย โดนมั้งเนี่ยเอ้าโดนนี่หว่า โดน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 อุ้ยพี่โดเข้าหัวพอดีเลยครับ ปืนผมอยู่ฝั่งขวาเนาะ ปลาขึ้นฝั่งซ้ายนะต้องยกมานะแล้วปลามันลงมาแล้วผมเลยตามนะครับ ได้ตัวนะเข้าหัวพอดีเลย เดี๋ยวต้องลงไปเก็บก่อน ถอดรองเท้าก่อน ดีนะเข้าหัวพอดีแล้วนะเข้าต่อพอดีแล้ว เสร็จ โอ้ 3-4 โลได้ตัวนี้นะครับเอ้ยครับ 3-4 โลได้เนาะ สวยงามฮะ เก็บก่อน ถือว่าเปิดตาได้สวย หมานแล้วครับ เกือบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ปืนอยู่ทางขวานะแต่ปลามาทางซ้าย ลงไปแล้วด้วยนะครับขึ้นจิบแล้วลงมาแล้วด้วยฮะ ดีด้วยยังเห็นเงาๆอยู่ ตามมายังโดนนะครับ ก็นี่ แว่นนะฮะช่วยได้เยอะนะครับ ปลาลงไปแล้วเมื่อกี้นะฮะเห็นเงาๆฮะ ซัดตามก็ยังโดนตัวเนาะ เรื่องของเรื่องอ่ะมันมีปลาแรด มาทางขวานะเมื่อกี้ผมเลยย้ายปืนมาขวา ไอโดก็โผล่ซ้าย <laughs> เดี๋ยวก่อนมันอาจจะเลาะอยู่แถวนี้นะปลาแรดอ่ะ ไม่แน่ เดี๋ยวซุ่มอีกสักแป๊บหนึ่ง เผื่อจะเจอตัวนะครับ หลอกกันได้ไอ้แรด เกือบไม่ทันเลยโด โอ้ มา ขึ้นยางทีร้องอุกอักอุกอักเลย14รูเล็กนะครับ เจ็บโกยพัน ป๊าด กี่โลวะเนี่ยมึงเนี่ยฮะ ยัง ไม่เห็นกูอีก โอ้โห ดูมัน เฮ้ย โอ้โห สักกระเบือ อยู่บนนี้เว้ยเฮ้ย ไปดิ เดี๋ยว กิ่งไม้ปลาหัวแม่งเดี๋ยว มันยังไม่เห็น มันยังไม่เห็น เจอแล้ว อยู่ไหนนะ ป๊อกให้สักกระเบือ แม่ไอ้นี่ เฮ้ย อย่างว่าเนาะถิ่นเขานะครับ เรามาเยือนถิ่นเขา เราต้องทำใจ ทีนี้ก็นั่งรออีกพักใหญ่แหละ กว่าปลาจะเข้าเนี่ย ห่วย เงียบเลยครับ ไอ้แรดหายไปไหนไม่รู้เนาะ นั่งรอมาพักใหญ่แล้วเนี่ย สงสัยวันนี้เราจะได้แค่ปลาชะโดตัวเดียวฮะกลับบ้านไปทำกับข้าวกันดีกว่านะหิวข้าวแล้วนะครับ ผมมีเมนูปลาชะโดเด็ดอีกเมนูนะที่จะให้ทุกท่านได้ดูกัน รับรองครับแซ่บแน่นอน มันเงียบแล้วกลับกันดีกว่าครับไป มาดูกันว่ากี่กิโลนะครับ อุ้ย ห่วย รุนแรงไว้ป่ะเนี่ย เอาล่วงล่วงล่วงพี่ล่วง ตัวมันใหญ่กว่ากิโลไปแล้วนั่นน่ะ ให้จะ เนาะ ตีไว้3 โลกว่า3 โล 7ครับ สวยงามอยู่นะ ไปครับแปรรูป ทำกับข้าวให้ดูวันนี้นะรับรองแซ่บจริงๆแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแยกเป็น2ส่วนเนาะแยกเนื้อส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหัวกับพุงจะเอาไปต้มส้มนะครับ ส่วนเนื้อเนี่ยจะทำกับข้าวเนาะเป็นอะไรก็ตามดู <laughs> เอาอะไรก็ตามดูแล้วกันส่วนที่เหลือก็จะทำเป็น แดดเดียวนะครับไว้กินมื้ออื่นต่อ ไปครับ เมนูวันนี้จะเป็นอะไร ไปตามดูกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผัดพริกปลาชะโดเนาะใส่ใบยี่หร่านะ อย่างแซ่บเลย ขาดอีกอย่างหนึ่ง ต้มส้มหัวปลาโดนะครับเดี๋ยวคงตักมา มาแล้วต้มส้มปลาชะโดนะครับปลาทอ ชิมเลยผมพกช้อนมาแล้วนี่นะฮะเดี๋ยวชิม ผัดเผ็ดปลาโดก่อน เหมาะขนาด <laughs> สุดยอดครับ เอา ต้มส้มปลาโดต้องซดน้ำเนี่ยทำไม่เดียวกันเนี่ยเนาะ โอ้ยสุดยอดโล่งคอ แซ่บ อร่อยครับทั้งคู่เลย เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันครับผมมา สวยข้าวด้วยกัน อันนี้หอมมากอร่อยแล้วก็หอมนะหอมใบยี่หร่านะครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม ผัดพริกปลาชะโดหรือผัดเผ็ดปลาโดฮะใบยี่หร่า ต้มส้ม ผัดนะสวยสวยสวย ชิ้นใหญ่ๆเลย
ลำ ลำ
เหมาะขนาด อร่อย
แกงคั่วเลย เรียกว่าคั่วเนี่ย
อร่อยครับ
อืม ลำ
เผ็ด อร่อย รสจัดแซ่บ
เปรี้ยว
แบบให้แมวแล้วทนไม่ได้ในบ้านผม แมวแต่ละตัวนี่ใส่เสียหมดเลย กินข้าวอะไรต้องมาล้อมด้วยฮะ ในบ้านผมเนี่ยหยิบอาหารให้ <laughs> ไหนอะพุง หาพุงเนี่ย
ต้องกินหัวก่อน
พุงไหน นี่เหรอเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเจอพุงแล้ว
กินหัวก่อน
ต้องรีบครับไม่งั้นเดี๋ยวโดน ฉก พุงปลาโด ของอร่อยตรงนี้ แซ่บ
ต้องชิ้นนี้เนี่ย
อ้าว
ต้องชิ้นนี้เนี่ย
ยังมีอีกพุง
ชิ้นนั้นมันเล็กไป
พุงมันใหญ่นะครับหั่นครึ่ง โดนฉกไปครับ ส่วนของเนื้อก็ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่เกลือเนาะ กินได้หลายมื้อ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ อร่อยครับ ผัดเผ็ดปลาโด หัวปลาโดต้มส้มนะฮะ แซ่บจริงๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ขอแซ่บต่อ